สวัสดีครับผม Safe Tape นะครับวันนี้ก็จะขอพาทุกท่านนะครับ มาทำความรู้จักกับเจ้าเทปม้วนที่เพิ่งออกใหม่นะครับเมื่อประมาณสัก 2-3 วันที่แล้วนะครับก็คือเทปพักร้อนของอัสนีวสันต์นะครับทางขวามือที่ผมถืออยู่เนี่ยก็จะเป็นปั๊มใหม่นะครับปั๊มปีนี้นะครับปี64ส่วนทาง ซ้ายมือของผมเนี่ยจะเป็นตัวปั๊มเก่าปั๊มแรกดั้งเดิมเลยในสมัยของยุคเทปเลยนะครับก็จะเป็นปก119 บาทนะครับแล้วก็จะมีโลโก้ของ More Music นะครับ แล้วก็จะปั๊มตัวนี้ว่ากุมภาปี50นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูลักษณะคร่าวๆกันนะครับว่าตัวกุมภา50กับตัวเมษา64เนี่ยจะต่างกันยังไงนะครับให้อันดับแรกดูที่หน้าปกก่อนเลยนะครับ หน้าปกเนี่ยก็คือก็แน่นอนก็ต้องอิงแบบเดิมนะครับ แล้วก็จะตัดตรงของมันจะตัดโลโก้มอออกนะครับมอมิวสิกออกแล้วก็ ตัดตัวราคาออกนะครับแล้วก็จะสังเกตได้ว่าท้องฟ้าของตัวปั๊มใหม่เนี่ยจะเป็นท้องฟ้าที่จางๆเบาบางกว่านะครับส่วนตัวของปั๊มเก่าเนี่ยจะเป็นท้องฟ้าที่สดใสกว่าอันนี้หนึ่งข้อสังเกตแล้วก็มีการ รีทัชรูปมาประมาณหนึ่งนะครับปรับโทนนะครับ มาดูตรงสันนะครับ ผมว่าพักร้อนออกใหม่ของปีนี้นะครับปั๊มที่2เนี่ยจะอิงแบบเดิมมากๆเลยนะครับไม่ฉีกเลยนะครับ ก็ฟอนต์ก็เหมือนกันเลยนะครับต่างกันตรงนี้ ตรงนี้จะเขียนว่าธันวา63นะครับท่านผู้ชม แต่จริงๆเนี่ยตัวเทปเนี่ยเปิดให้จองประมาณเมษาเดือนปี64นะเดือนเมษาปี64ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงธันวา63อาจจะผลิตตอนนั้นแต่เพิ่งมาโปรโมทวางขายก็อาจจะเป็นไปได้นะก็ใช้เวลา4 เดือนนะประมาณ4 เดือนถึงจะได้ขายประมาณ 3-4 เดือนโอเคนี่คือความต่างนะครับ แล้วก็มาดูข้างหลังนะครับ จริงๆข้างหลังก็แทบไม่ต่างนะแต่ว่า ก็คือเหมือนเดิมเลยอ่ะมันแทบจะเอาตัวเดิมมาก๊อปแปะวางแล้วก็ทำเป็นกล่องสวมเท่านั้นเองอ่ะเพียงแต่อันนี้เป็นตัวปกจริงๆของมันแต่ตรงนี้เป็นกล่องสวมอีกหนึ่งที ตามแบบฉบับเทปใหม่ที่เขาชอบทำก็คือชอบทำกล่องสวมอีกหนึ่งครั้งตัวนี้ก็ต่างกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail นะครับ detail ของปั๊มเก่าเนี่ยก็ ผมเคยรีวิวไว้แล้ว ในช่วงอัสนีวสันต์นะตอนเทปนี้มีเรื่องราวเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ให้ดูก็ตามไปดูเรื่องราวของอัสนีวสันต์กันต่อได้นะครับแบบละเอียดเข้มข้นเลยในเทปนี้มีเรื่องราว ที่ผมสงสัยติดใจอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่ผมได้บอกคุณผู้ชมไปนะครับว่าเนี่ย มันบอกว่าเทปเพลงไทยนะครับผลิต26เดือน10 63นะอันนี้ผลิตเดือน10วางจำหน่ายเดือน11ก็คือพฤศจิกายนเนาะ63แต่จริงๆอ่ะเขาให้เปิดจองตอนประมาณเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับก็คือเดือนเมษายน64ซึ่งมันก็จะคลาดเคลื่อนกันประมาณ 4-5 เดือนนะอันนี้เป็นหนึ่งในข้อสังเกต แล้วก็สงวนลิขสิทธิ์63เหมือนกันนะครับ สงวนลิขสิทธิ์ พฤษภาวางจำหน่าย11พฤษภานะไม่ใช่โทษทีพฤศจิกานะราคา690บาทนะครับผมก็ราคาตามสมัยเทปแต่ตรงนี้ได้เขียนว่าธันวา63เนาะแทนที่จะเขียนพฤศจิกาวันที่วางเนาะ วันที่วางพฤศจิกาแต่เขียนตรงนี้ธันวา63แต่ที่แปะก็คือเปิดให้ เปิดให้ซื้อเดือน เมษา64โอ้ไทม์ไลน์งงกันไปหมดนะครับสำหรับเทปม้วนนี้ถ้าใครรู้ไทม์ไลน์จริงๆว่าทำไมมันถึงเขียนแบบนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับแต่ม้วนนี้ที่ผมซื้อมาก็คือเมษา64แน่นอนนะครับในราคา690บาทนะครับผมแล้วก็ตัวปั๊มเก่าเนี่ยขายตอนนั้นราคา119บาทซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก่อนที่ยังไม่มีตัวเทปตัว reproduct ใหม่ตัวนี้มาราคาไปถึงประมาณ 2,000 up เลยนะตัวพักร้อนตัวเนี้ยเป็นเทปมือ2นะครับ แต่พอตัวปั๊มเนี่ยปั๊มนี้มาเนี่ยราคาเนี่ยก็อาจจะ drop ลงได้เป็นไปตาม <laughs> เป็นไปตามกลไกของตลาดนะครับผมซึ่งก็เดี๋ยวรอดูราคากันต่อไป ปั๊มเก่าเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นใครเอามาลงเสนอเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ช่วงปี2ปีเนี่ยผมแทบไม่ค่อยเจอนะปีเนี้ย ยังไม่เจอเลยนะครับช่วงประมาณปีเนี้ย ก็ถือว่าหายากนะครับใครที่เจอปั๊มแรกก็เก็บไว้ให้ดีนะครับผม ก็ส่งคุณค่ามาเดี๋ยวเราจะมาแกะตัว ปั๊มใหม่ดูกันเลยนะครับผม แต่ก่อนจะดูปั๊มใหม่นะเดี๋ยวผมเปิดตัวปั๊มเก่าให้ดูเพื่อจะท่านผู้ชมจะได้เอาไว้เทียบกับตัว ปั๊มใหม่ที่ผมจะกรีดซีลแล้วก็แกะรีวิวให้ดูนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวปั๊มเก่าเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็จะมีปกหลายภาพอยู่แล้วก็ภาพด้านในก็จะสวยมากครับมีเครดิตนักดนตรีตรงนี้นะครับผม ส่วนพลิกกลับมาด้านหลังก็จะเป็นเครดิตของเพลงต่างๆนะครับผมแล้วก็ตามด้วยรูปของพี่ป้อมกับพี่โต๊ะนะครับ อย่างเท่ผมบอกเลยแล้วก็มีริงโทนตรงนี้นะครับ แล้วก็มีรูปอย่างนี้ artwork สวยมากนะครับภาพที่ถ่ายเนี่ยแบบนี่ก็ perspective ดีมากนี่ก็มุมแบบ โฟกัสหน้าหลังนะครับผมคือ ต้องชมทีมถ่ายภาพครับก็ถ่ายออกมาได้เท่มากๆโอเคจำมันครับท่านผู้ชมอันนี้ปั๊มแรกเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราจะมากรีดซีลดูปั๊มใหม่กันนะครับผม กรีดยังไงดี นี่นะครับ โอเค ผมก็ต้องกรีดระวังระวังนะเดี๋ยวมันโดนปกนะครับ โอเค น่าจะออกแล้วนะครับ โอเค นี่นะครับ โอเค แล้วก็ดันมันออกมาดูครับหน้า ก็คือมันซีลแข็งครั้งหนึ่งใช่ไหมแล้วในเนี้ยก็ยังซีลพลาสติกอีกหนึ่งครั้งนะก็คือผมพบซีลในซีลนะท่านผู้ชม ตะกี้เสียงตุ๊กแกร้องนิดนึงนะไม่เป็นไรนะ ก็คือซีลในซีลนะครับโอ้แปลกประหลาดมากทั้งที่เทปวงอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่ได้ซีลในซีลนะ เท่าที่ผมดูแบบเสกโลโซอะไรเงี้ยก็ปกสวมเหมือนกันแต่ว่าเสก52ครับ สวมเหมือนกันแต่ก็ยังไม่ได้ซีลในซีลอันนี้ซีลในซีลโอเคก็ดีเหมือนกันที่ผมแกะตูดเพราะว่ากล่องผมจะได้ไม่เลอะ ลืมบอกว่าตัวนี้เป็น number 411 นะครับผมก็อภินันทนาการจาก @j นะครับผมขอบคุณมากที่ เป็นธุระจัดหามาให้อีกแล้วครับท่านนะครับผมโอเค อันนี้เป็นปกเฉยๆนะเป็นกล่องอย่างนี้ โอเค detail ก็อย่างที่รีวิวไป ทีนี้ มีซีลอีก1ชั้นนะครับผม ซึ่งปกนี้มันต่างกันยังไง ปกกับปกในกับปกกล่องนอกเนี่ย เหมือนกันเลยไม่ต่างกันเลยนี่ ไม่ต่างอะไรกันเลยโอเคทีนี้เราจะกรีดอีกชั้นหนึ่งละ เรียกได้ว่าแปลกนะครับผมเป็นซีลในซีลนะครับ ต้องค่อนข้างต้องใจเย็นนิดนึงนะครับตรงนี้ จริงๆสำหรับสายสะสมบางคนเขาก็ไม่แกะกันนะแต่อันนี้ผมก็แกะแบบมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันจะได้รู้ว่าเทปใหม่เนี่ยมัน เป็นยังไงบ้างโอเคเรียบร้อยแล้วนะครับผม ค่อยๆดันมันออกมา โอเคซีลชั้นที่2นะครับผม อยากผมก็ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ยว่ามันจะออกมายังไงนะครับ แถม โอ้ดูตัวม้วนครับท่านผู้ชมตัวม้วนสีฟ้า แบบก็พักร้อนอ่ะเนาะสีฟ้าฟ้าทะเลซึ่งผมว่าฟอนต์ก็ไม่ต่างจากเดิมแล้วก็ตัว ฟอนต์ก็ไม่ต่างจากเดิมท่านผู้ชมดูนี่หน้า B หน้า B คือเหมือนกันเลยอ่ะ แต่แค่เปลี่ยนสีอ่ะ ถ้าใช้สีเดิมก็คือแบบเหมือนเทปแบบตัวเก่าเลย ก็คือไม่ต่างเลยอ่ะท่านผู้ชมต่างกันแค่สีเนาะ ปี50กับปี64นะต่างกันแค่สีนะ แล้วก็รายละเอียด detail นิดหน่อยเอาพวกค่ายโลโก้ออกอะไรอย่างงี้ตัวม้วนอยู่นี่ เรามาดูปก ลุ้นๆนะครับปกจะเหมือนเดิมไหมโอ้ท่านผู้ชมปกเหมือนเดิม โอ้ไม่ได้ทำอะไรใหม่เลยอะ เนี่ยท่านผู้ชมยังอ้างอิงการออกแบบจัดวาง layout เหมือนเดิมเลยอะเนี่ยอันนี้ก็ธันวา63ส่วนไอตัวเนี่ยมันเป็น กุมภา54แต่ว่าต่างกันที่ไม่มี MGA นะโอ้ยปกเหมือนเดิมเลยท่านผู้ชม เนี่ย อิงของเดิมมากมีเครดิตขอบคุณแล้วก็มี รูปพี่ป้อมพี่โต๊ะแต่จริงตัวนี้รู้สึกจะมีเป็นอะไรอีกสักอย่างนะผมจำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปกลับไปดูใหม่ แล้วก็ข้างหลังก็ยังมีเครดิตนักดนตรีอีก โอ้ไม่ใช่สิอันนี้เป็นเครดิตของแต่ละเพลงอ๋อที่ปกที่หายไปท่อนนึงคือเครดิตนักดนตรีอ๋อมาอยู่ตรงนี้ อ๋อแล้วก็รูปก็คืออ้างอิงได้คล้ายของเดิมเดี๋ยวผมจะเทียบกันให้ดูชัดๆเลยครับอันนี้ ตัวบนเนี่ยเป็นปั๊มเก่านะครับผมอ่ะ ก็จะมีติ่งเครดิตมาตรงนี้หนึ่งติ่งหนึ่งพับ ส่วนตัวใหม่เนี่ยก็แทบจะไม่มีอะไรต่างจากตัวเก่าเลยท่านผู้ชม แค่ไม่มีเครดิตตรงนี้แต่ย้ายตัวเครดิตเนี่ย ไปอยู่ด้านหลัง และรูปก็เหมือนเดิมเครดิตแต่ละเพลงก็เหมือนเดิมนะครับผม อะไรมันหายไปใช่ไหมตรงเนี้ยก็ถ้าเป็นปั๊มเก่าเนี่ยก็จะมีตัวนี้ริงโทน ซึ่งมันถ้ามีมาในยุคเนี้ยมันก็จะไม่ตรงยุคแล้วเขาก็เลยตัดมันออกแค่นี้เองท่านผู้ชม690 บาทนะแต่มันก็ดีสำหรับคนที่ ไม่มีปั๊ม1เนาะ ก็ไปหาตัวปั๊ม2เนี่ยมาแทนปั๊มล่าสุดเนี่ย ปั๊มล่าสุดเนี่ยก็จะทำออกมาแค่555ม้วนนะครับหรือ555ม้วนอันนี้ผมไม่ได้หัวเราะนะผมแค่พูดไปตามตัวเลข555ม้วนนะครับ โอเคมันไม่มีอะไรต่างเลยอะมันแทบไม่มีเลยแค่ตัดของเก่าด้วยซ้ำ ที่ต่างก็น่าจะเป็นตัวแบบ กระดาษอะกระดาษก็ไม่ค่อยต่างนะกระดาษเป็นแบบเดียวเหมือนพวกแมกกาซีนอะไรเงี้ย มันจะมีรอยปุเนี่ยรอยแบบรอยพับเนี่ยมันจะดูแบบ ดูเป็นแบบ รอยประๆเหมือนจะขาดอะ เนี่ยมันรอยชัดอะ แบบเป็นเส้นๆเงี้ยเป็นเส้นๆเงี้ยแต่ถ้าของเก่าอะ ของเก่ามันจะเห็นไหมมันจะมีความเนียนมากกว่าเนี่ย ดูดิ เนี่ย ของเก่ามันจะเนียนกว่าเยอะเลยไม่มีเป็นเส้นๆอย่างเงี้ย ไม่มีความเป็นเส้นเลยอะมันพับมันก็พับไปเลยอะแต่อันเนี้ยมันเสี่ยงอะเสี่ยงขาดอะ โอ้นี่เสียงดังนิดนึงนะผม ไม่ได้ปิดห้อง <laughs> เปิดหน้าต่างไว้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็อย่างที่ผมได้ให้ข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆเนาะเกี่ยวกับวันที่ผลิตของตัวใหม่อะแล้วก็วันวางจำหน่ายแล้วก็วันที่เปิดให้จองอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะต่างกันเนี่ยปั๊มแรกบันบนเลยเนี่ยปั๊ม2ส่วนตัวม้วนอันนี้ปั๊มแรกแบบนี้ ปั๊ม2เป็นงี้ เพิ่มเติมก็คือมันเหมือนเดิมอ่ะเพิ่มเติมก็คือกล่องมีกล่องสวม1ชั้นซึ่ง ปั๊มเก่าไม่มีกล่องสวม เดิมๆเลยเดิมๆ ใครที่จะเก็บเฟียวๆก็ ลองไปหาดูผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันขายหมดหรือยังนะครับผมลองตัวแทนจำหน่ายหรือว่าร้านแบบ ที่ พ่อค้าแม่ค้าในเพจที่เขารับมาอะไรเงี้ยเป็นตัวแทนจำหน่ายอ่ะหรือว่าแกมมี่โดยตรงอะไรเงี้ยครับผมลองไปหาดูราคา690 บาทนะแล้วก็จะมีค่าส่งอีก50 บาทมั้ง ประมาณนั้นนะครับผม คร่าวๆประมาณนี้นะผมมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับเทปชุดนี้ก็ inbox กันไว้ได้หรือว่าใครมีข้อสังเกตต่างๆก็ inbox มาคุยพูดคุยกันคอมเมนต์ก็ได้ครับผมมาทางเพจทาง IG ทาง YouTube ได้หมดเลยครับเดี๋ยวผมจะเปิดเสียงคร่าวๆให้ดูนิดนึงนะโอเคผมไปเอาเครื่องเล่นมากัน อุ๊ยมีเสียงเคาะไม้ ท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมเสียงมันยันยานนะฮะ เครื่องเล่นผมฐานน่าจะอ่อนนะฮะ ให้ฟังเสียง character เสียงของมันก็พอนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะ
เกิดมาก็เป็นคนหนึ่ง
โอ้โหทนฟังไม่ได้จริงท่านผู้ชม ไม่ได้หมายถึงว่าเสียงมันไม่ดีนะแต่ว่าหมายถึงไอ้ฐานของผมเนี่ยหรือสายพานหย่อนกันแล้ว character มันค่อนข้างเอ้ยไม่ใช่มันเล่นค่อนข้างเสียงจะยานแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวผมต้องไปปรับปรุงเครื่องเล่นผมใหม่แล้วนะฮะ เนี่ยฮะอนาล็อกใช้ไปมันก็จะมีความหย่อนความยานเกิดขึ้นฮะเราก็ต้องค่อยๆซ่อมดูแลมันไปเรื่อยๆนะครับ หนักอยู่ครับหนักอยู่เดี๋ยวต้องรื้อข้างหลังดูนะยานมากนะฐานอ่อนด้วยแล้วก็น่าจะ สายพานยานด้วยสายพานหย่อนด้วยนะฮะก็ต้องไปเปลี่ยนนะฮะ ผมว่าเสียงเท่าที่ฟัง character เสียงนะก็ น่าจะโอเคอะแต่เสียงก็จะอาจจะไม่ได้แบบ ไม่ได้เหมือนเทปยุคก่อนอะผมว่าเทปยุคใหม่เสียงมันจะชอบทึบๆอะเนาะไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวไปลองอัดเครื่องเล่นตัวใหญ่ๆให้ดู ไม่ก่อนนาน อ่ะ กลับมา ฟังก่อน โอ้โหแบบ เสียงผมเครื่องเล่นแบบไปแล้ว
ฟ้ายังมีมนต์
ค่อนข้างอายเครื่องเล่นตัวเองนะฮะ <laughs> เอาเป็นว่าลองไปหาฟังดูแต่ผมว่าเสียงก็ ไม่ต่างกันมากนะครับผมสองตัวเนี้ย ฟังจาก character เสียงเครื่องเล่นตัวนี้แบบเดียวกันเสียงออกมาก็ค่อนข้างจะ character เดียวกันนะครับ ก็ลองไปหามาฟังกันดูนะฮะได้เลยนะครับสำหรับสาวกอัสนีวสันต์นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครมีข้อสอบถามอะไรหรือจะมีข้อติชมแนะนำอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้อัพบ่อยมากนักนะครับผมแต่ก็จะพยายามมาอัพเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับวันนี้ขอจบคนอวดเทปไป เท่านี้นะครับผม ขออภัยสำหรับเครื่องเล่นผมด้วยนะครับเดี๋ยวจะซ่อมจะไปทำมาใหม่นะครับผม ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ